หนุ่มเวียดนามที่ชอบท่องเที่ยว ตัดสินใจออกเดินทางในประเทศไทย 13 วัน รวมแล้ว 5,000 กิโลเมตร ไปทั้งภาคกลาง ภาคเหนือ และภาคอีสานของไทย โดยรถมอเตอร์ไซค์1คัน และพบเจอกับเรื่องราวดีๆของคนไทยมากมาย แถมยังบอกชาวเวียดนามด้วยกันว่า ถ้าไปที่นั่นจะเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับประเทศไทย ถ้าได้ฟังเรื่องราวการเดินทางของเขาแล้ว รับรองว่าคนไทยจะปลื้มปิติยินดีแน่นอน สวัสดีครับ อยู่กับผมจ่า TNS ครับ อยู่กับช่อง TNS Sport Comment นะครับ ใน EP นี้ครับก็มีเรื่องราวดีๆนะครับ จากกลุ่มของชาวเวียดนามเที่ยวไทย โดยหนุ่มเวียดนามท่านหนึ่งนะครับ ได้มาแชร์ประสบการณ์ การเดินทางภายในประเทศไทยครับ มีระยะทางยาวถึง 5,000 กิโลเมตร ใช้เวลาถึง 13 วันในการเดินทางครับ ไปพบเจออะไรมากมาย และเก็บเป็นความทรงจำดีๆในประเทศไทยด้วยนะครับ ดีใจที่มีการเผยแพร่เรื่องราวดีๆแบบนี้ในกลุ่มของเวียดนามนะครับ ทำให้ชาวเวียดนามหลายคนก็ต่างเข้ามาแสดงความคิดเห็น ชื่นชมแล้วก็อยากจะมาเที่ยวไทยกันอย่างมากมายนะครับ เดี๋ยวแอดมินได้นำคอมเมนต์มาฝากด้วยครับ ก่อนจะไปรับฟังคอมเมนต์เดี๋ยวเราไปฟังรายละเอียดของหนุ่มเวียดนามนักท่องเที่ยวคนนี้ที่มาเที่ยวไทยกันก่อนนะครับ การเดินทางของฉันใช้เวลา 13 วัน และระยะทาง 5,000 กิโลเมตร เพื่อล่าหาดอกไม้และสถานที่ต่างๆในประเทศไทย ฉันสามารถเดินทางในประเทศไทยด้วยรถมอเตอร์ไซค์1คัน รอบๆประเทศ รู้จักสถานที่มากมาย มีทิวทัศน์ที่สวยงามมาก และเข้าใจมากขึ้นเกี่ยวกับประเทศไทย ปีที่แล้วผมวิ่งไป3ครั้ง แต่ละครั้งก็ใช้เวลาครึ่งเดือนกว่า ผมเดินทางจากเหนือจรดใต้ แต่ก็ยังชื่นชอบประเทศไทยอยู่ดี แต่ภูมิทัศน์ไม่เท่ากับเวียดนามแน่นอน แต่ชื่นชมและชมเชยผู้คนที่นั่น ที่เป็นมิตร ถ่อมตัว รื่นรม ล่าเริง ซื่อสัตย์ ขับรถได้อย่างปลอดภัย เดินทางที่นี่รู้สึกสงบสบายและมีความสุขมาก แบบไม่ต้องกังวลอะไรเลย ไม่ต้องกังวลว่าทรัพย์สินจะหาย รถจะหาย ไปที่ไหนมาไหน เราสามารถขี่รถได้อย่างสบาย ไม่มีความกังวล หรือว่าฉันโชคดีที่ไม่เสียอะไรเลย ทริปนี้เป็นความทรงจำที่ดีมากมาย เมื่อน้ำมันหมดก็ได้คนไทยมาช่วยเหลือ ได้เพื่อนคนไทยเพิ่มอีกมากมาย ของเจ๋งๆที่นั่นมีเยอะ และมันจะเปลี่ยนมุมมองของพวกคุณในการเดินทางและท่องเที่ยวในประเทศไทยไปจากเดิม และสิ่งที่ฉันชื่นชอบมากที่สุดเกี่ยวกับการที่ได้อยู่ในประเทศไทย น่าจะเป็นคนที่อ่อนโยน และเป็นดินแดนที่กว้างใหญ่ ผู้คนที่นี่เป็นมิตร คอยช่วยเหลือ แม้แต่คนไม่ใช่ญาติมิตร ต่างจากเวียดนามที่เป็นดินแดนแออัด ผู้คนแถวนี้อาศัยอยู่ไม่แออัด อยู่ในสถานที่กว้างขวาง ยกเว้นในกรุงเทพมหานครและปริมณฑล และมีพื้นที่อื่นๆ ที่มีความหนาแน่นของประชากรน้อยมาก ชีวิตราบรื่น จะมีความรู้สึกว่าสงบ และไม่มีเสียงดังเหมือนกับในเวียดนาม โดยเฉพาะอย่างยิ่งเสียงแตรรถบนท้องถนน อยู่ๆ ฉันก็นึกว่าอยากอยู่ที่นี่ รวมค่าใช้จ่ายและการเดินทางทั้งหมดแล้ว 13 วันขับจากเวียดนามไปยังประเทศไทยเกือบ 30 ล้านดอง หรือด่งสกุลเงินเวียดนามนะครับ ก็ราวๆประมาณ 40,000 บาท โดยส่วนใหญ่ก็น่าจะหมดไปกับค่าน้ำมันในการเดินทางนะครับ เพราะเดินทางระยะทางถึง 5,000 กิโลเมตร และเส้นทางที่เขาเดินทางนะครับ ก็จากเวียดนามมายังกัมพูชานะครับ ผ่านมาทางภาคตะวันออกของประเทศไทยครับ แอดมินก็ไม่รู้ว่าผ่านจังหวัดไหนนะครับ น่าจะเป็นช่องทางตม.ไทยกัมพูชานะครับ ที่อรัญญประเทศ และเข้ามายังกรุงเทพมหานครนะครับ และก็เริ่มเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ ไปจนถึงแม่ฮ่องสอนเลยนะครับ แล้วก็วกกลับมาทางภาคอีสานของไทย ทางอุดรธานีนะครับ แล้วก็ขี่ลงมาทางขอนแก่น นครราชสีมา และก็เข้ากรุงเทพมหานครเดินทางกลับต่อไป นี่ก็เป็นการเดินทางของหนุ่มเวียดนามนะครับ ที่ออกเดินทางยังประเทศไทย และนี่ก็ไม่ใช่ครั้งแรกนะครับ ที่เขาเดินทางยังประเทศไทยแบบนี้ เขาบอกว่าเขาเดินทางมาแล้ว 3 ครั้งนะครับ และก็พบเจออะไรใหม่ๆ มากมายครับ ที่ทำให้เปลี่ยนมุมมองชาวเวียดนาม มองไทยไปอีกแบบนะครับ เดี๋ยวเรามารับฟังคอมเมนต์ของชาวเวียดนามครับ ที่เข้ามาแสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ในโพสต์นี้ครับ โดยคอมเมนต์แรกนะครับ เป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนามครับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า คุณสามารถบอกเราได้ไหมว่า ถนนกัมพูชาเมื่อเปรียบเทียบกับถนนในไทยนั้นมันต่างกันแค่ไหน และเจ้าของโพสต์นะครับ ก็เข้ามาตอบกลับว่า มันต่างกันมาก ประเทศไทยนั้นมีถนนที่ดีกว่ากัมพูชาเยอะ และคอมเมนต์ต่อมานะครับ เป็นคอมเมนต์ของชาวเวียดนามครับ เข้ามาแสดงความคิดเห็นว่า ทำไมถึงบอกว่าภูมิทัศน์ไม่ดีเท่ากับเวียดนาม คุณชอบมันมากแค่ไหน แต่ฉันว่านี่มันขัดแย้งไปนิดหน่อยนะ และเจ้าของโพสต์ครับก็มาตอบกลับว่า มันคือความจริง มันไม่เกี่ยวอะไรกับการชอบหรือไม่ชอบ เจ้าของคอมเมนต์นะครับก็มาตอบกลับอีกว่า นั่นมันคือมุมมองส่วนตัวของคุณ อาจจะไม่ใช่ความจริง หลายคนก็อาจจะชอบสถานที่ที่นั่นมากกว่า และคอมเมนต์ต่อมานะครับกล่าวว่า เนื่องจากการจัดการการท่องเที่ยวของประเทศไทยนั้น มีประสิทธิภาพมาก และเหตุผลหลักคือผู้คนที่นั่น คุณไปที่ที่ทุกคนนั้นมีความสุภาพ ซื่อสัตย์ และเป็นมิตรต่อแขก ที่นั่นจึงสะดวกสบายและสงบมาก และนั่นก็เป็นตัวกำหนดการเดินทางบนท้องถนนที่มีคุณภาพของคุณ มุมมองต่อมานะครับของชาวเวียดนามท่านนี้กล่าวว่า ฉันคิดว่ามันสะอาดกว่าและสวยกว่าในเวียดนาม และเจ้าของโพสต์มาตอบกลับว่า ใช่เลยฉันเห็นด้วย คอมเมนต์ถัดมานะครับ เยี่ยมไปเลย ฉันก็เป็นอีกหนึ่งคนที่อยากจะทัวร์ในประเทศไทยแบบนี้ แต่ก็เป็นห่วงเพราะว่าฉันไม่ค่อยมีประสบการณ์ มุมมองต่อมานะครับ ฉันต้องการเห็นภูมิทัศน์ที่สวยงามในเวียดนาม โปรดแนะนำให้ฉันด้วย และคอมเมนต์ต่อมานะครับ ในประเทศไทย คนในชนบทนั้นอ่อนโยน เป็นกันเอง อยู่กรุงเทพมหานครนั้นคงไม่เหมือนกับชนบท ต้องดูแลตัวเองให้ดีๆ ถ้าไปประเทศไทย ชนบทจะดีที่สุด และเจ้าของโพสต์นะครับก็มาตอบกลับว่า ใช่ ที่ฉันไปช่างเป็นชนบทที่สงบสุขและชอบมาก ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคอมเมนต์ของชาวเวียดนาม ที่ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อโพสต์ของหนุ่มเวียดนามเองนะครับ ที่ตัดสินใจเดินทางในประเทศไทย ตั้งแต่เวียดนามมายังประเทศไทยนะครับ และเลือกที่จะเดินทางไปยังภาคเหนือและภาคอีสานนะครับ รวมระยะทางแล้วประมาณ 5,000 กิโลเมตร ใช้เวลา 13 วันในการเดินทาง ได้พบเจอกับเรื่องราวต่างๆ มากมายนะครับ เจอผู้คนที่คอยช่วยเหลือเขาตอนที่เขาน้ำมันหมด เจอผู้คนที่เป็นมิตร เจอสถานที่ต่างๆ เจอทิวทัศน์ที่สวยงาม และได้ประสบการณ์ที่ดีในการเดินทางครั้งนี้นะครับ ก็โพสต์นี้ครับทำให้ชาวเวียดนามหลายคนนะครับ มองประเทศไทยไปอีกด้านนะครับ แถมยังเป็นการโปรโมทหรือว่าเชิญชวนให้ชาวเวียดนามท่านอื่นๆนะครับ เลือกที่จะเดินทางมายังประเทศไทย มาท่องเที่ยว ชมธรรมชาติความสวยงาม และเลือกที่จะเดินทางในไทยมากยิ่งขึ้นนะครับ นับว่าโพสต์นี้เป็นโพสต์ที่สร้างสรรค์ของชาวเวียดนามท่านนี้เลยนะครับสำหรับใครนะครับอยากจะอ่านรายละเอียดก็สามารถเข้าไปใต้คลิปนะครับ เดี๋ยวแอดมินจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ และสำหรับคลิปนี้ครับแอดมินก็มีข้อมูล มาฝากเพียงเท่านี้นะครับ หากใครชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตาม และกดกระดิ่งนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ เมื่อแอดมินลงคลิป จะได้แจ้งเตือนคลิปที่น่าสนใจก่อนใครสำหรับ EP นี้แอดมินก็ต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีครับ